วันนี้รายการสังฆทานล้อมหนูสังสีอยู่กับพ่อแตงโมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ธีมของเราคือตรุษจีนตุ๊ดจีน
ตุ๊ด จีน
ว้ายคือจะบอกว่าแถวบ้านหนูเนี่ยพวกเชื้อจีนเขาไม่ค่อยลูกเป็นกระเทยเท่าไหร่นะป้า
เขาให้เป็นอะไร
ขอให้เป็นไร
เป็นอาเจกเป็นอาเจกอาเจกแปลว่าอะไรคะ
อาเจกเป็นว่าคุณอา
อ๋ออาผู้ชายไหม
อาตุ๊ด นี่ออกมาอีกทีอ่อมเลยอ่ะ
ไม่เหมือนไก่อ่ะเหมือนเหมือนพระวัดปากกรรมฐานเหมือนพระวัดปากกรรมฐาน
วันนี้หนูเป็นไก่ไหว้เจ้าค่ะ เพราะว่าตรุษจีนนะเราจะได้ถึงไก่อะไรอย่างเงี้ย ไก่เขาสวนกวางอะไรอย่างเงี้ย
หนูจะเลิกสั่ง เอาผ้ามาทำผ้าคือมักง่ายมาก
จะต้องพูดถึงแบบเขาประมาณสี่คำเนี้ยจะต้องพูดว่าอะไร
ปอบทางมือ ปอบทางมือ
เจีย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 
ชุดคืออะไรคอนเซ็ปต์คืออะไรกันไทยหมาล่า
เป็นสาวจีนกินแซ่บ
ตอนนั้นอะแอป
มันร้อนอ่ะ
เออ กินแซ่บประมาณนี้มันคือการที่ต้อง
โอ้โห
สาวจีนกินแซ่บชัวร์
แต่เมื่อกี้ที่ใส่ไปทั้งหมดหายนะป้า
หรอ
ใช่ จริง
เจ็บคอ
หนูไม่มีสิทธิ์แซ่บเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีแซ่บกินแซ่บควรที่จะเตรียมอะไรที่มันแซ่บๆไหมในเมนูที่จะมากินคือต้มไข่ใส่มาม่าซึ่งมันดูเออดูปัญญาอ่อนดูเสียสติที่สุดซึ่งมันตรงกับพี่
สามคำที่จะต้องพูดถึงเขาคืออะไร
เดี๋ยวชุดได้ชุดชุด
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่
เดี๋ยวฟังนะจีนจีนจีนตรงไหน
อันนี้ไม่สีแดงค่ะหนูเป็นจีนเทาอันนี้ลงมาจากปอยเปตเลยค่ะมาทางอีสาน
เดี๋ยวนะป้าหนูว่ามันคุ้นๆ
ชุดเหมือนนิสามณี
ไม่ตู้ไปรษณีย์ติดปีก นี่รองเท้าคือ อะไรอะป้า
หนูเท้ารับเสื้อเสื้อรับปีกปีกรับหน้าแล้วก็หน้ารับกรรมค่ะตอนนี้ปีกรับหน้าแล้วก็หน้ารับกรรมค่ะตอนนี้
มันไม่รับอะไรกันเลยตอนเนี้ย
ให้สามคำ
อ้วนอยู่ อ้วนอยู่
และผลการตัดสินผู้ชนะได้แก่หมายเลข
สาวจีนกินจับค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจให้สาวจีนกินแซ่บ
เออ คือด้วยความไม่ไม่พร้อมเลยคือกินอะไร คิดได้ยังไงที่จะการเอามาม่ากับไข่มากินโชว์หนูเป็นคนเสียสติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้หนูก็ให้คนเสียสติ